สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาตรฐานตัวชี้วัดท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆท 1.1 ป 1/2 บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านท 2.1 ป 1/1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระเออได้ถูกต้อง 2. เขียนสะกดคำที่ประสมสระเออได้ถูกต้อง สระเออเป็นสระเสียงยาว สระเออประกอบด้วยสระเอและสระอ เอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น อเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น สระเออ คำสระเออที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดจะใช้รูปสระเอและยอยักษ์ รูปสระเอและยอยักษ์ สระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ยอยักษ์เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านคำสระเออมีตัวยอสะกด เกย สะกดว่า กอ เอยอ เกย เจย สะกดว่า จอ เอยอ เจย เดย สะกดว่า ดอ เอยอ เดย เตย สะกดว่า ตอ เอยอ เตย เบย สะกดว่า บอ เอยอ เบย เปย สะกดว่า ปอ เอยอ เปย เอย สะกดว่า อ เอยอ เอย เขย สะกดว่า ขอ เอยอ เขย เฉย สะกดว่า ฉอ เอยอ เฉย เถย สะกดว่า ถอ เอยอ เถย เผย สะกดว่า ผอ เอยอ เผย เสย สะกดว่า สอ เอยอ เสย เหย สะกดว่า หอ เอยอ เหย เงย สะกดว่า งอ เอยอ เงย เยย สะกดว่า ยอ เอยอ เยย เนย สะกดว่า นอ เอยอ เนย เรย สะกดว่า รอ เอยอ เรย เมย สะกดว่า มอ เอยอ เมย เลย สะกดว่า ลอ เอยอ เลย เพย สะกดว่า พอ เอยอ เพย เคย สะกดว่า คอ เอยอ เคย เฟย สะกดว่า ฟอ เอยอ เฟย เทย สะกดว่า ทอ เอยอ เทย เซย สะกดว่า ซอ เอยอ เซย เชย สะกดว่า ชอ เอยอ เชย เฮย สะกดว่า ฮอ เอยอ เฮย กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระเออ เกย คือการติดหรือค้างพาดอยู่ เช่น เรือเกยฝั่ง การทับพาดเหลื่อมกันอยู่ตรงขอบหรือริม ปูพรมเกยกัน เขย คือสามีของลูกหรือญาติ เช่น ลูกเขย หลานเขย น้องเขย เคย ชื่อสัตว์ทะเล เช่น เคยตาดำ กุ้งตัวเล็กๆสำหรับทำกะปิ เงย การยกหน้าขึ้น เฉย นิ่งไม่แสดงความรู้สึกไม่สนใจไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ เช่น โดนดุก็เฉย แย่งคิวคนอื่นเฉยเลย นิ่งอยู่ไม่แสดงอาการใดๆออกมา เช่น นั่งเฉย นอนเฉย ยืนเฉย จ่าเฉย เชย คือการจับหรือช้อนขึ้นเบาๆด้วยความรักใคร่เอ็นดู เช่น เชยคาง ตกโปรยปรายลงมาในคำว่าฝนเชย เตย ชื่อต้นไม้มีทั้งชนิดขึ้นเป็นกอและขึ้นเป็นต้นลักษณะใบแคบยาวเรียงสลับเวียนเป็นเกลียวขึ้นไปจนถึงยอด ที่พบเห็นทั่วไป เช่น เตยหอม ใช้ใบปรุงแต่งกลิ่นและสีในอาหาร เนย ไขมัน น้ำมัน หรือโปรตีนที่ทำจากน้ำนมสัตว์ มีทั้งเหลวและแข็ง เผย ค่อยๆเปิดออก ค่อยๆขยายออก ค่อยๆแย้มออก เช่น เผยม่าน เผยความลับ เลย คือการพ้นหรือเกินจุดที่กำหนด เช่น เลยเวลาเที่ยงไปตั้งนาน รถเลยบ้านไปแล้ว เลยเวลานอน อายุเลยวัยกลางคน เสย การช้อนขึ้น งัดขึ้น เช่น ช้างเสยงา เอามือหรือหวีตลบผมขึ้นไปด้านบน เกย เรือเสยฝั่ง เหย เบ้ ใช้แก่หน้า กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อ 1 กอไก่เกย ขอไข่เงย คอควายเคย ข้อ 1 ตอบกอไก่เกย ข้อ 2 กอไก่เกย ขอไข่เขย คอควายเฉย ข้อ 2 ตอบขอไข่ เขย ข้อ 3 กอไก่เกย ขอไข่เงย คอควายเคย ข้อ 3 ตอบคอควาย เคย ข้อ 4 กอไก่เกย ขอไข่เงย คอควายเคย ข้อ 4 ตอบขอไข่ เงย ข้อ 5 กอไก่เชย ขอไข่เตย คอควายเนย ข้อ 5 ตอบกอไก่ เชย ข้อ 6 กอไก่เชย ขอไข่เตย คอควายเนย ข้อ 6 ตอบขอไข่ เตย ข้อ 7 กอไก่เชย ขอไข่เตย คอควายเนย ข้อ 7 ตอบคอควาย เนย ข้อ 8 กอไก่เสย ขอไข่เลย คอควายเผย ข้อ 8 ตอบคอควาย เผย ข้อ 9 กอไก่เสย ขอไข่เลย คอควายเผย ข้อ 9 ตอบขอไข่ เลย ข้อ 10 กอไก่เสย ขอไข่เลย คอควายเผย ข้อ 10 ตอบกอไก่ เสย ค่ะในชั่วโมงนี้คุณครูก็ต้องขอชมเชยนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจในการฝึกอ่านคำสระเออ ที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด และขอปรบมือให้กับนักเรียนคนเก่งที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ